ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับและก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศ ทั้งหนึ่งร้อยสามสิบหก ประเทศทั่วโลกนะครับวันนี้จะพาทุกท่านเข้าสู่ตำราโหราศาสตร์โบราณหรือหัตถลักษณ์หัตถศาสตร์นะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะพยากรณ์นะครับก็ มีสุภาษิตคำหนึ่งนะครับของคนจีนนะครับที่เขาบอกว่าลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนนะครับทีนี้ผมก็เลย วกนะครับคิดกลับมาว่าในส่วนของการพยากรณ์เนี่ยนะครับ ทุกคนเนี่ยเขาบอกว่าอย่าเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะต้องแบ่งออกเป็นเป็นสองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ ก็คือ อยู่ที่การกระทำของเราแหละทุกสิ่งทุกอย่างนะครับชีวิตเราเกิดจากการกระทำและการเรียนรู้นะครับส่วน สามสิบเนี่ยก็คือโชคชะตาและดวงของเราเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับนี่ก็จะมีศาสตร์ในส่วนของสัญลักษณ์พิเศษนะครับ ที่เรียกว่านะครับดวงตานกฟีนิกซ์ ก็จะเกิดขึ้นนะครับบริเวณนิ้วโป้งลองลองเอานิ้วโป้งมาดูนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้แหละนะครับ ที่เรียกว่าดวงตานกฟีนิกซ์นะครับ ลักษณะที่เกิดขึ้นนะครับก็จะเป็นคนนะครับที่ เขาเรียกว่าเบื้องบนส่งลงมาเกิดนะครับหรือเทวดาส่งลงมาเกิดนะครับอีกนัยยะหนึ่ง นะครับหรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าดวงตาสวรรค์นะครับแต่ก่อนที่จะพยากรณ์เนี่ยผมก็ชอบให้ทุกท่านเนี่ยดูเส้นหลักนะครับทุกครั้งเพราะว่าเส้นหลักเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ชีวิตของเราล้วนๆนะครับถ้ามีเส้นที่ดีก็คือเส้นชีวิต เส้นสมองเส้นใจที่ดีเนี่ยก็จะนำส่งให้สัญลักษณ์ทุกสัญลักษณ์ในลายมือของเราเนี่ยดีไปด้วยนะครับ เส้นแรกนะครับเส้นชีวิตจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านออกมา เส้นชีวิตเขาบอกว่าถ้าเส้นชีวิตดี เส้นจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับแล้วก็เส้นก็จะยาวมาจนถึงข้อมือแสดงว่าบุคคลผู้นี้นะครับ มีโอกาสที่จะอายุยืนยาวมากกว่า เจ็ดสิบ ปีนะครับ เส้นที่สองทีนี้นะครับเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสมองนะครับจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เหมือนกันลากผ่านมา เส้นสมองถ้ายาวนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ปฏิภาณนะครับความเฉลียวฉลาดนะครับจะเป็นคนที่ มีความเฉลียวและฉลาดด้วยในตัวแต่ว่าเส้นจะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะนะครับ เส้นที่สามนะครับอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจ นะครับหรือเส้นจิตใจลักษณะเส้นนี้นะครับปลายเส้นของเส้นใจหรือเส้นจิตใจก็จะวิ่งเข้าหาเนินพฤหัส อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจวาสนาบารมีนะครับมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับลักษณะเส้นแบบนี้เพราะว่าเนินพฤหัสก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเนินคุณธรรมนะครับเนินแห่งอำนาจวาสนาบารมี ก็จะถือว่าเป็นลักษณะเนินที่ดีนะครับ ทีนี้มาดูลักษณะสัญลักษณ์นะครับที่เรียกว่าดวงตานกฟีนิกซ์นะครับดวงตานกฟีนิกซ์ อยู่ตรงบริเวณ โป้งมือนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ลักษณะดวงตานกฟีนิกซ์นะครับ ในส่วนของการพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับเขาบอกว่าเป็นเบื้องบนส่งลงมาเกิดนะครับ หรือเทวดาตกสวรรค์นะครับ หรือดวงตาสวรรค์นั่นเองนะครับ คนที่มีลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นคนนะครับที่ไม่ธรรมดานะครับ เป็นคนที่มี sixth sense ในตัวนะครับ ถ้าไล่เป็นข้อๆเขาบอกว่าหนึ่งนะครับ จะเป็นคนนะครับที่มีความเฉลียวฉลาดมากนะครับ ภายในตัวนี่แหละนะครับสองเป็นคนที่แก้ไขปัญหาได้เก่งมากนะครับ ลองดูนะครับ ใครมีดวงตานกฟีนิกซ์ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับสามนะครับ เขาเรียกว่าชอบเรียนรู้นะครับ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ ก็เหมือนเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วนะครับ ก็คือชอบเรียนรู้ สามารถที่จะเรียนรู้ได้อยู่ตลอดเวลานะครับ ถึงอายุจะอายุจะเยอะนะครับ ก็เรียนรู้ได้นะครับ ข้อที่สี่นะครับ เขาเรียกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ เทพรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ เป็นคนที่ไม่มีใครทำอะไรได้ง่ายๆนะครับ แรงนะครับ ดวงแรง ข้อที่ห้านะครับ เขาเรียกว่ารู้รู้ทันคนนะครับ จะพูดอะไรเลยรู้เลยว่าคนนี้พูดจริงหรือไม่จริงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ารู้ทันคน แล้วก็ข้อที่หกนะครับ เขาเรียกว่าโชคดี เป็นคนที่โชคดี มีโชคมีลาภนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์พิเศษอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่เรียกว่าดวงตานกฟีนิกซ์นะครับ หรือดวงตาสวรรค์นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ